เดี๋ยววันนี้ลินจะมา อบ ปลานะให้น้องนะคะ อ่าน่าจะทานนะคะ เพราะว่าน้องทาน cod ทอดไปแล้วอ่าเดี๋ยวจะลองอบดูนะคะว่า จะทานไหม ถ้าเกิดไม่ทานแม่ก็ทานก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร นะคะ เดี๋ยวลง อันนี้เป็นปลาที่แบบว่า อ่าหั่นเป็นแล่เป็นชิ้นมาแล้วนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวใส่เลมอนแล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็olive oil แล้วก็ พริกไทยแค่นั้นนะคะ ไม่ใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็พยายามงดเกลือนะคะ ที่จริง เด็กตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปก็ทานเกลือได้แล้วนะคะเพราะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงปีก็แนะนำให้ให้เลี่ยงเกลือนะคะ เพราะว่า ยังเด็กยังเด็กอยู่นะคะ ไตของเด็กเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไตยังแบบเล็กอยู่นะคะ
ค่ะเราก็ใช้น้ำมันมะกอกนะคะทากับชามที่เราจะอบนะคะ ก็วางปลาแล้วก็เลมอนมะเขือเทศ แล้วก็ใส่พริกไทยโรยๆไปนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยไทม์แห้งนะคะไทม์แห้งจะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่ตู้อบไป ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็มาเช็ค เช็คด้วยว่าปลาสุกหรือยังนะคะ ก็ใช้ส้อมทิ่มทิ่มลงไปนะคะ ถ้าแบบเนื้อปลาแตกก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
เบรกแล้ว No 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 นี่นะคะเรียบร้อยแล้วอาหาร โอ้ she's hungry. Say hello, William. Say hello. Say hello. Yeah, hello. Hello. อ่ะ William, wave hello, wave hello. Hello. อ่ะ William, wave hello. Hello. อ่ะ off off. Yeah, done. Okay. Shall we go? ไปแล้วนะคะ หิวแล้ว
ก็ถึงเวลาน้องจะทานก็ สุกพอดีนะคะ ลินให้ องุ่นแล้วก็ปลานะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนี้ลูกชอบมากเลยนะคะ ชอบทั้งแบบสดแล้วก็แบบว่า ผสมเป็นอาหารนะคะ คือแบบมีความภูมิใจภูมิใจมากเลยลูกชอบนะคะ นี่ลูกก็ทานต้องช่วยแบบว่าแกะแกะเป็นชิ้นเล็กๆให้นะคะ ลองให้ลูกทานเอง แต่ว่าแม่ก็ต้องช่วยป้อนอยู่ดีนะคะ ถ้าเกิดไม่ป้อนนะคะ ลูกก็โยนทิ้งแบบว่าเลอะตามพื้นหมดเลยนะคะ ต้องแบบว่าต้องคอยกำกับแล้วก็ต้องคอยอยู่ใกล้ๆนะคะ เผื่อแบบว่า ติดคอลูกนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็ป้อนปลาก็ต้องแบบระวังก้างด้วยนะคะ ลินก็แบบว่า ส่วน ต้องต้องเช็คเช็คดูนะคะ พยายามเช็คดูหวังว่าคงไม่มีนะคะ